มาที่ช่วง Hot News นะคะ ซึ่งปกติคุณกิติสิงหาปัตย์จะมาปฏิบัติหน้าที่นะคะจริงๆนึกว่าแกหายป่วยแล้วแต่สงสัยบอกว่ายังไม่หายดีนะคะยังไม่ไหวนะคะ
ครับ ยังไม่ไหวนะฮะ
วันนี้คุณกฤษเจนพนิชการค่ะมาทำหน้าที่แทนเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติเกี่ยวกับงาช้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องเร่งทำความเข้าใจค่ะ เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องหลายคนเนี่ยยังคงหนึ่งคือไม่เข้าใจ และสองอาจจะมีความเห็นที่หลากหลาย
ครับ
เพราะมองว่าในหลาย ๆ มาตรานะคะยังคงมีปัญหาอยู่ โดยเฉพาะมาตราหกนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณกฤษเจนพนิชการค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ Hot News ผมกฤษเจนพนิชการนะครับทำหน้าที่แทนคุณกิติสิงหาปัตย์วันนี้ Hot News เราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติงาช้างนะครับหลังจากที่วันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติรับหลักการกฎกระทรวงตามพระราชบัญญัติงาช้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับซึ่งการดำเนินการโดยกฎกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้จัดทำร่างกฎกระทรวงตามพรบดังกล่าวสามฉบับด้วยกันนะครับพรบฉบับนี้มีผลบังคับใช้เพื่อให้มีการติดตามควบคุมการครอบครองและการค้างาช้างที่ถูกกฎหมายภายในประเทศครับรวมไปถึงป้องกันและปราบปรามการลักลอบค้างาช้างแอฟริกาที่ผิดกฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับตอนนี้พรบมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับร่างกฎกระทรวงสามฉบับด้วยกันก็คือมีการร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขออนุญาตและการอนุญาตนำเข้าส่งออกหรือการผ่านงาช้างข้อที่สองคือร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการขออนุญาตการค้าและการบังคับใช้เพิกถอนใบอนุญาตให้ค้างาช้างข้อสุดท้ายร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราธรรมเนียมกฎหมายด้วยงาช้างครับประชาชนที่ครอบครองแล้วก็ผู้ที่ค้างาช้างบ้านมาจดทะเบียนครอบครองและขออนุญาตค้างาช้างรวมไปถึงสิ่งของใดๆที่ทำจากงาช้างบ้านจะต้องแจ้งการครอบครองนะครับฝ่าฝืนโทษค่อนข้างสูงครับปรับไม่เกินสามล้านบาทแต่ถ้าใครที่เป็นผู้ค้าผู้นำเข้าส่งออกงาช้างต้องมาขอใบอนุญาตก่อนดำเนินการนะครับถ้าฝ่าฝืนก็จะปรับอีกเท่าหนึ่งคือหกล้านบาทและจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ในบ้านเราที่จังหวัดสุรินทร์ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีการค้างาช้างมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะว่ามีผู้ประกอบการที่ทำร้านค้าขายงาช้างรวมไปถึงสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับงาช้างถึง ห้าสิบสาม ร้านค้านะครับและเป็นหนึ่งใน สิบสอง จังหวัดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานหน่วยงานต่างๆเพื่อควบคุมการค้างาช้างการลักลอบการค้างาช้างแอฟริกาที่ผิดกฎหมายเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงที่เราเคยทำไว้กับองค์กรไซเตสนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า ได้เข้าไปลงพื้นที่นะครับร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเดินทางไปที่ศูนย์คชศึกษาบ้านตากลางหมู่บ้านช้างตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เพื่อเตรียมนำเอกสารสาระสำคัญของกฎกระทรวงตามพระราชบัญญัติงาช้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ดำเนินการโดย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นผู้บังคับใช้เพื่อชี้แจงให้กับเจ้าของงาช้างแล้วก็ผู้ที่มีงาช้างในครอบครองรวมไปถึงผู้ประกอบการร้านค้างาช้างสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับงาช้างให้เข้าใจรวมไปถึงทำความเข้าใจให้ความรู้เกี่ยวกับกฎกระทรวงฉบับนี้แล้วก็เรียกประชุมควานช้างเจ้าของช้างผู้ครอบครองงาช้างร้านค้างาช้างอย่างเป็นทางการทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ด้วย วันนี้หลังจากที่มีการออกพระราชบัญญัติงาช้างแล้วก็พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าในการควบคุมการค้างาช้างและปัญหาการครอบครองงาช้างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่ครอบครองงาช้างมาลงทะเบียนการครอบครองและขออนุญาตการค้างาช้างบ้านได้โดยมีหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขก็คือผู้ที่มีงาช้างบ้านรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้างบ้านในครอบครองนี้จะต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่หากฝ่าฝืนมีโทษปรับ อย่างที่บอกนะครับอย่างน้อยการครอบครองไม่เกินสามล้านถือว่าเป็นโทษที่สูงถ้าใครค้าด้วยหกล้านรวมจำคุกด้วยไปติดตามจากรายงานคุณวรพันธ์สุขแก้วครับ
ชาวบ้านผู้ครอบครองผู้ค้างาช้างกว่าหนึ่งร้อยคนจังหวัดสุรินทร์เข้ารับฟังคำชี้แจงเกี่ยวกับพระราชบัญญัติหรือพรบงาช้างพุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำหนดให้ผู้ครอบครองและผู้ค้างาช้างต้องลงทะเบียนงาช้างที่มีไว้ครอบครองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ซึ่งในจังหวัดสุรินทร์ถือว่ามีช้างและควานช้างรวมถึงผู้ค้าและครอบครองงาช้างอยู่เป็นจำนวนมากและส่วนใหญ่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงว่างาช้างปริมาณเท่าไหร่ถึงเข้าข่ายต้องลงทะเบียนไว้
แล้วก็มาตราสิบสี่ผู้ฝ่าฝืนตามมาตราหกวรรคหนึ่ง หรือวรรคห้าหรือมาตราเจ็ดวรรคหนึ่งต้องระวังโทษปรับไม่เกินสามล้านบาทนะครับว่ามาตราหกวรรคหนึ่งก็คือมีงาช้างไว้ในครอบครองแล้วไม่แจ้งนะครับปรับไม่เกินสามล้านบาท
อย่างเช่นควานช้างรายนี้ที่บอกกับเราว่ายังไม่ทราบถึงข้อกฎหมายใหม่นี้มากนักแต่การที่รัฐจะให้ผู้ครอบครองงาช้างมาลงทะเบียนไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะจะได้รู้ว่างาช้างของใครเป็นงาที่ถูกกฎหมายและเพื่อป้องกันการสวมรอยงาช้างจากแอฟริกา เห็นด้วยกับพรบตัวนี้ไหมครับ
ก็ถ้าเขาทำถูกต้องมันก็เห็นด้วยครับ แต่แต่ผมก็ไม่ยังไม่รู้ว่าเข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 าออกมาแบบไหน แต่เขามีประชุมวันนี้ครับที่เขาจะมาชี้แจงให้ควานช้างได้รับรู้ ถ้าพวกแหวนนะถ้าพวกแหวนนี่มันเป็นไปไม่ได้ครับมันเยอะถ้ามันเป็นแปรรูปไปแล้วนี่มันมันไปแจ้งมันไม่ได้หรอกครับถ้ามันเป็นงาที่เป็นแท่งอยู่มันไปแจ้งมันได้ครับ ช้างทุกตัวต้องมีตัวครับ ถ้าไม่ใช่ไม่มีตัวมันก็ไม่ใช่งาช้างอยู่แถวนี้แล้ว
ในส่วนของพรบงาช้างที่จะทำความเข้าใจกับชาวบ้านในครั้งนี้คือการที่ผู้ครอบครองที่มีงาช้างดิบหรือเป็นกิ่งต้องมาลงทะเบียนไว้แต่หากไม่มีเอกสารยืนยันสามารถหาบุคคลที่น่าเชื่อถือเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านมายืนยันการได้มาของงาช้างนี้ได้ในส่วนของที่เป็นเครื่องประดับหากมีไว้ในครอบครองท่านละไม่เกินสี่ชิ้นหรือทั้งครอบครัวไม่เกินสิบสองชิ้นไม่ต้องมาลงทะเบียนไว้
ผู้ที่มีครอบครองไว้มีงาช้างไว้ในครอบครองนะครับต้องมาแจ้งไว้นะครับสำหรับในกรณีที่ครอบครองเพื่อการใช้สอยนะครับหนึ่งหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งคู่นะครับก็คือสอง สอง สองชิ้นนะครับรวมหมดไม่เกินสี่ชิ้นเนี่ยอาจจะใช้สิทธิ์ไม่ต้องแจ้งก็ได้หรือว่ารวมกันทั้งครัวเรือนเนี่ยไม่เกินสิบสองชิ้นหรือน้ำหนักไม่เกิน ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมหรือครึ่งกิโลกรัมนะครับแต่ในกรณีดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สิทธิ์ในเรื่องของการจำหน่ายจ่ายโอนแต่สามารถตกทอดทางมรดกได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นประเด็นปัญหาว่าถ้าเผื่อมาแจ้งไว้จะดีกว่านะครับขั้นตอนการแจ้งครอบครองงาช้างนะครับต้องเริ่มจากกชหนึ่งก่อนก็คือต้องมารับแบบคำขอแจ้งครอบครองงาช้างนะครับพร้อมกับนำหลักฐานการได้มาซึ่งงาช้างนะครับงาช้างนี่คืองาช้างบ้านนะครับ ถ้าเราไม่มีจริงเราก็จะต้องใช้แบบบันทึกนะครับแบบชี้แจงนะครับซึ่งจะมีพยานหลักฐานประกอบด้วยนะครับเจ้าที่ก็จะเข้าครับไปตรวจสอบเพื่อจะออกแบบออกออกใบอนุญาตครอบครองงาช้างให้ถ้าในกรณีที่เราไม่มีหลักฐานในการได้มานะครับหรือซื้อมาหรือว่าใครให้ไปของขวัญอะไรเงี้ยนะครับก็บันทึกมาแล้วก็มีบุคคลที่ที่สามารถที่จะเชื่อถือได้นะครับยืนยันไว้หนึ่งคน
การออกพรบฉบับนี้ทำให้หลายฝ่ายเป็นกังวลอย่างเช่นทางอาจารย์สมโรจน์คูกิติเกษม
ตามแปรรูป ชีบวยตามเวลาพระอาทิตย์ขึ้น
อาจารย์มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญงาช้างออกมาระบุว่าพระราชบัญญัติงาช้างที่ออกมานี้มีปัญหาเกือบทุกมาตราและทำให้ประชาชนที่ครอบครองงาช้างตื่นตระหนกไม่ว่าจะเป็นมาตราหกที่ระบุว่าผู้ใดครอบครองงาช้างที่ไม่ได้มีไว้เพื่อการค้าให้มาแจ้งการครอบครองไว้พร้อมเอกสารการได้มาของงาช้างนี้
จนพระอาทิตย์ตก นะครับแต่ไม่มีสิทธิ์ตามข้อ ข้อ แล้วเป็นงาเถื่อนด้วย ตอนนี้อ่าเจ้าหน้าที่ เชื่อได้ว่ามีงา ซื้อทางมืดนะครับ
และหากในกรณีที่ผู้ครอบครองไม่สามารถพิสูจน์ในงาช้างที่ครอบครองได้นั้นให้งาช้างตกเป็นของแผ่นดินซึ่งอาจารย์สมโรจน์มองว่าเป็นการนำกฎหมายใหม่มาควบคุมวิถีชีวิตประเพณีเดิมของคนไทยซึ่งเมื่อก่อนคนไทยครอบครองงาช้างจะมีทั้งเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์หรืองาบางกิ่งก็ตกทอดมาจากบรรพบุรุษไม่มีรูปพรรณยืนยันความถูกต้องซึ่งจะเป็นการพิสูจน์ได้ยากถ้าใช้บุคคลที่น่าเชื่อถือรับรองให้ก็ไม่สามารถยืนยันได้เพราะงาช้างบางกิ่งเกิดก่อนผู้ยืนยันนั่นเอง
ถามว่าถ้าคนไม่รู้กฎหมาย นะครับ กลัวไหมครับ แล้วโดน ตกเป็นของแผ่นดิน เพราะว่าไม่ทัน ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้างาช้างบ้านนะครับต้องมาทำความ แยกแยะทำการแยกแยะงาประเภทไหนที่ตกหล่นจากกฎหมายฉบับนี้อย่างเช่นว่า พวกงา กำจัด หรืองาบำรุงเนี่ยเป็นการตัดบำรุงงาซึ่งจะให้หาเอกสารมาประกอบรับรองเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วก็ประเด็นหนึ่งที่ในกฎหมายเขียนว่า ให้ผู้ที่เชื่อถือน่าเชื่อถือได้เนี่ยเป็นผู้รับรอง ถามว่าผู้ที่น่าเชื่อถือเนี่ยไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ยแล้วรับรองยังไงเพราะงาบางกิ่ง มีมาก่อนอายุของ ผู้ที่รับราชการในปัจจุบันโดยซ้ำไปเป็นร้อยปีก็มีนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ พาหนะของบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าทำอะไรก็แล้วแต่ทำเป็น step step ให้ชัดเจนถูกต้องครอบคลุมและเป็นธรรมถึงจะเป็นทางออกที่ที่ดีครับฮะ ฮะ
นอกจากนั้นทางอาจารย์ยังระบุอีกว่าในขณะนี้ได้มีขบวนการรับซื้องาช้างจากผู้ที่ครอบครองโดยให้ราคากิโลกรัมละ สามหมื่นห้าพัน บาทถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทโดยมีนายหน้าเป็นคนไทยนำส่งออกไปยังประเทศเวียดนามเพราะหลังจากพรบตัวนี้ออกมาไม่มีใครกล้าที่จะครอบครองไว้เพราะส่วนใหญ่งาช้างในประเทศไทยไม่มีเอกสารสิทธิ์ยืนยันรวมถึงอาจส่งผลต่อปัญหาโอท็อปจังหวัดสุรินทร์ที่มักนำงาช้างมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งมีผู้ซื้อไว้ครอบครองจำนวนมากสิทธิกรประกำลนถ่ายภาพวรพันธ์
ตอนนี้ที่ก็จะทำคืองานทำหน่อยว่า
พรบฉบับนี้ยังคงเป็นคำถามนะครับแล้วก็หลายคนอยากจะให้จับตาดูว่าพรบฉบับนี้จะสามารถแก้ไขปัญหางาช้างได้หรือเปล่าเพราะว่าผู้การผู้ที่ค้างาช้างรวมไปถึงผู้ที่ครอบครองงาช้างนั้นเตรียมยื่นเรื่องขอให้มีการทบทวนหรือว่ามีการเพิ่มมาตรการในการแก้ไขปัญหาคือสามารถออกประกาศแนบท้ายพรบเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้มีการควบคุมงาช้างได้ครอบคลุมในทุกๆประเด็นปัญหานะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านผู้ครอบครองงาช้างบ้านเขากังวลก็คือการถูกจับกุมหลังจากที่ไปขึ้นทะเบียนแล้วก็เลยให้มีการเสนอจัดชุดเฉพาะกิจให้มีใบรับรองห้าปีในการตรวจสอบงาช้างที่ผิดกฎหมายรวมไปถึงหากเป็นไปได้อยากจะให้ออกในลักษณะเหมือนพรบปืนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่เปิดโอกาสให้ปืนเถื่อนนั้นมาลงทะเบียนได้นับหนึ่งใหม่และนิรโทษแต่ที่ลงทะเบียนได้ให้ลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็เชื่อว่าสิ่งนี้จะสามารถแก้ไขปัญหางาช้างได้ อีกมุมหนึ่งก็คือกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลประจำประเทศไทยหรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ Thailand ได้ประเมินสถานการณ์การลักลอบการค้างาช้างในประเทศไทยนะครับว่าเบาบางจากแต่ก่อนมากแต่ก็ต้องทำต่อเนื่องแล้วก็ระบุว่าประเทศไทยมีความท้าทายในการเขียนรายงานถึงไซเตสเพื่อให้พ้นการเป็นประเทศที่ถูกจับตามองครับทีมข่าว Hot News ได้สอบถามหลังจากที่มีสถานการณ์การลักลอบค้างาช้างในประเทศไทยกับกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลประจำประเทศไทย ให้ทราบได้นะครับว่าในปัจจุบันสถานการณ์การลักลอบการค้างาช้างเบาบางลงหากเทียบถึงในอดีตส่วนหนึ่งนั้นมาจากการป้องกันและปราบปรามของหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบรวมไปถึงการเกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ไม่สนับสนุนการค้าด้วยทั้งนี้ยังมองว่ารัฐบาลไทยมีความท้าทายในประเด็นในการนำเสนอแผนต่อไซเตสหลังจากกฎหมายมีผลบังคับใช้ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับการเขียนรายงานเพื่อแสดงให้เห็นถึงความพยายามป้องกันที่จะให้เป็นประเทศที่พ้นจากการถูกจับตามองครับ
เราเห็นความตั้งใจจริงของหน่วยงานภาครัฐที่ที่พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้จริงๆนะคะไม่ว่าจะระดับไหนก็ตาม อย่างหนึ่งที่อยากจะขอร้องแล้วเราก็พูดเสมอว่า ให้พยายามทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องคือประสานงานแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วบังคับใช้จริงแล้วเนี่ยในมาตรการต่างๆเนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ขอความสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่กรมอุทยานอย่างเดียวก็ทุกหน่วยงานที่ที่อยู่ในคณะกรรมการบริหารอนุสัญญาไซเตสของประเทศไทยเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าทุกคนมีหน้าที่อะไรบ้างไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องการบังคับใช้การติดต่อการตรวจสอบติดตามหรือว่าการเอ่อ การประชาสัมพันธ์คณะอนุกรรมการต่างๆรู้มีมีตัวตนแล้วก็มีผู้แทนหน่วยงานนั่งอยู่ในคณะกรรมการเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้แทนหน่วยงานเหล่านั้นจะต้องประสานงานอย่างต่อเนื่องและแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างต่อเนื่องและทำหน้าที่ของตนอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่เฉพาะภายในสามสิบเอ็ดมีนาที่เราต้องรายงานทางไซเตสเท่านั้นแต่ว่าทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปัญหาเรื่องการลักลอบค้างาช้างนี่มันมันหมดไปจากประเทศไทยจริงๆสักที
ทางกลุ่มนักอนุรักษ์หรือว่าองค์กรอย่าง ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ประเทศไทยเคยเสนอให้รัฐบาลนำมาแก้ไขการค้างาช้างนะครับนั่นคือหลักการที่เขาเสนอรัฐบาลไปคือการแก้ไขกฎหมายให้เพิ่มบทลงโทษให้มากกว่าเดิมให้เพิ่มวงรอบการตรวจพื้นที่การปรับเปลี่ยนจุดในการตรวจรวมไปถึงการเพิ่มการประสานงานระหว่างหน่วยงานของภาครัฐที่รับผิดชอบและให้เน้นการตรวจช่องทางการเข้าออกนอกประเทศของนักท่องเที่ยวต่างชาติในการลงพื้นที่ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ประเทศไทยระบุนะครับว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้างในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะมี ร้านค้าที่รับซื้ออย่างถูกต้องแต่การนำออกนอกประเทศถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายครับ ประเทศไทยนั้นเปรียบเสมือนบ้านสำหรับช้างมีมากกว่า สองพันห้าร้อย ตัวในปริมาณพื้นที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ทั้งหมดในประเทศนะครับมีสถานะเป็นพื้นที่อนุรักษ์จากสถิติของประเทศไทยการค้างาช้างผิดกฎหมายเป็นแหล่งที่ใหญ่อันดับสองของโลกรองจากจีนนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงภาครัฐที่จะต้องเอาผิดกับผู้ที่ครอบครองงาช้างผิดกฎหมายด้วยหมดเวลากับ Hot News ประจำวันนี้แล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่านะครับ
ขอบคุณคุณกฤษด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะว่าช้างมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยขนาดไหน
ครับ
อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าข่าวบันเทิงนะคะวันนี้เป็นวันมวยไทยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า มวยไทยกับละครหรือว่าบันเทิงไทยเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะสอดแทรกกันไปได้ในแง่มุมไหนบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ
รวมทั้งฟุตบอลคิงส์คัพนะครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับเรายังคงไม่หมดหวังในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้แต่ว่ามีปัจจัยอื่นมากมายนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันรวมทั้ง Top News Sport Guru เรื่องของทีมโปรดของผู้ชายถ้าแข่งขันแล้วชนะฮอร์โมนทางเพศจะเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่สักครู่ครับ